มาเด้อทุกคนมาผัดแตงให้แม่เจิม ผัดแตงใส่หมูจ้ะ มันสุกแล้วจ้ะ แตงใส่ลงไปเลย ซอสหอย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ซีอิ๊วขาว ลงไป ผัดจะน้อยแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยน้ำต้มแล้ว ลงไปจักหน่อย ผัดแตงกันแล้วล่ะจ้าน่ากินบ่จ้า มาจ้าไปกินนำกันเลยจ้า ผัดแตงใส่หมู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มากินอาหารข้างนอกอีกแล้ว บ่บ่นั่นจ้ะอันนี้ผัดแตงใส่หมู อันนี้ไข่เจียว อันนี้อ่อมไก่ That for Stefan แซ่บบ่ ไข่เจียวยายเจิ้ม อ่อมไก่จ้า อ่อมไก่ใส่ผัก ใส่ผักปลูกเองนั่นล่ะ ผักชีลาว ผักคะน้าใบหยิก ต้นหอม ผักสลัดอิหยังใส่ลงไปเบิด ปนกันเอ้อเอ่ยผักรวมมิตรน่ะจ้ะ บางแต่สิบ่ได้มานั่งข้างนอก ว่าจะสิหนาว ร้อนอีกล่ะ ดีอยู่ ถ้ามียายน่ะจ้ะ แล้วบอกว่ามันสิหนาวอะนะ มันก็หนาวอยู่แต่ตอนนี้มันร้อนแล้วมื้อนี้ อร่อยนะเนี่ยไข่ทุกคนอร่อย กินข้าวนอกบ้านชมบรรยากาศคือเก่า ดอกไม้ ดอกไม้สีชมพู
Måste ha hemlagad
อ๋อ
lingonsylt.
อืมลิงงอนนะจ๊ะ ยำลิงงอน แซ่บ ยำลิงงอน อืม
Det var lingonsylt. Det här är smörgåsgurka.
อันนั้นแตงจ้ะแตงดอง ไปจังสัน
Felix.
ไปดิ ตัดผมใหม่เด้เพิ่นน่ะ ตัดผมใหม่บ่ถูกใจดอก คนตัดผมบอกภาษาสวีเดนบ่ได้ ให้เขาตัดให้บ่มักแม่นอีหยังเนาะน่ะเนาะ
This is now after it
โอ้ยสนูสเนาอหย่างเพิ่น กด
Gick bra med lingonsylt med.
อืม
Jag kommer det god med lingonsylt.
เกิด ครัวต่างแดนทุกคน มีหยังก็ใส่ลงไปนะ แซ่บคือเก่า ผักซี่อันผักซี่เล่านี่แกงอ่อมนี่เข้ากันไปยังนี่นะ ไอ้เจิมสไตล์เจิมมันกันละทั้งกินทั้งเว้า เราบ่บอกก็สร้างเราแล้ว เรานั่งกินไปโลด
Gick bra med en gurka med.
อืม เอคามิฮุ พี่แสงรีเซฟ
Mm.
บอกอัน ผัดไอ้หมูใส่แตงไป
Ja.
ไปกินบ้านพี่สาว จิตใจมากหลาย ว่าพี่อัน พี่สาวคนใหญ่อันยายเจิมน่ะ ผัดให้เรา บอกว่าเศร้าจักเทียเท่าเดี๋ยวนี้น่ะ ว่ายายเจิมเฮ็ดบ่แซ่บคือพี่สาวดอกว่าซั่นว่า แต่ก็กินอยู่ มื้อนี้กินอาหารไทยไทยหมดอีดอก Thai food today.
Ja.
เสียที เอฟ ซี
Ah, oh, I like milk.
อืม เจอมันเจอก็กิน กินนมกินน้ำ นมมันนี่ มันบ่มีไขมันนะจ๊ะ ไขมันน้อย แซ่บ กินข้าวนอกบ้านเนาะแซ่บเนาะ กินข้าวนอกบ้านว่าซะ กินข้าวนอกบ้านนั่นล่ะบ่แม่นในบ้าน ที่ไปเจิงก็มีอันแค่นี้ล่ะจ้ะ ทาอยู่บ้านเลาะๆบ้าน เฮ็ดกับข้าวให้กิน เท่านี้ล่ะ เจิมชนบทสวีเดน มีแต่คลิปเลาะบ้านนี่ล่ะเด้อจ้ะอย่าฟ้าวเบื่อเด้อ เป็นกำลังใจให้เจิมเหมือน รักน้อยๆอ่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทั่วโลก เอากินจะค่ำก่อนสิเว้าหยังให้ฟัง เอายายเจิมสิบอกว่า ที่ว่าพ่อยายเจิมบ่สบายนะจ๊ะ เราออกจากโรงพยาบาลแล้วออกมาบ้านแล้วเมื่อวานนี่ เจิมก็ดีใจอยู่พ่อหายแล้ว ออกมาอยู่บ้านแล้วจ้ะ เวลาก็มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเพราะว่า เอฟ ซี ถามมานะจ๊ะว่าพ่อเป็นจั่งใดออกจากโรงพยาบาลยังหายยัง หายแล้วจ้า มาอยู่บ้านแล้วผู้เฒ่าเนาะเราก็ยังย่างบ่แข็งแรงดอกจ้ะแต่เราก็กินข้าวได้อยู่ เนี่ยจ้ายายเจิมมาบอกให้ฟังเอาอิ่มแล้ว บัดจานเลยโอ้ แซ่บดีเนาะเอาสโกตจักหน่อยดู เอาสโกตโชคดีค่ะ อืมเอา โอ้กินเบิดแก้วเลยแม่ อืม อืม เค เอฟ ซี what is it?
Smells.
Snow snoot นั่นล่ะจ้ะ เพิ่นไอ้กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเอาใส่จั่งซี้ คือหมากบ้านเฮาล่ะเนาะ อืม เออ
We have million difference this now in Sweden. Million difference. Different taste.
แล้วบอกว่ามันมีอันหลายเป็นล้านพู้นล่ะว่าซั่นว่าไอ้แตกต่างน่ะจ้ะ มันไอ้ มันสิแตกต่างว่า different taste น่ะอิหยังก็ฮึ ซิมน่ะ มันเป็นรสชาติบ่คือกันนะจ๊ะ รสชาติจะไม่เหมือนกัน มันมีหลายรสชาตินะคะ โอเค อิ่มแล้ว แมท bye bye นะ
Mm.
โอเค
Mm.
สวัสดีจ้า
Bye bye. สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาเบิ่งคลิปยายเจ ขอให้มีความสุขเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า
Mm. Nu ska jag diska.
เอ้ยจะไปล้างจานว่าซ่านไปดิสกาวซ่านว่ะเอ้ยติดกาคักแล้วพ่อใหญ่เอ้ย เจ้าน่ะนะเครื่องล้างจานนะเพิ่นบอกว่าจะไปดีดกาวสั่นทุกคนเตะฟัน